สวัสดีครับ FC Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะครับสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นะแล้ววันนี้ผมจะเปลี่ยนโหมดบ้างนะครับ มารีวิวรถเก๋งกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็นรุ่นที่นิยมมากในตลาดเมืองไทยนะด้วยความที่เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุดแบรนด์หนึ่งเลยนะคันนี้จะเป็น Honda Civic FC นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.5 RS Turbo นะครับ คันนี้นะ คือเป็นตัวท็อปเลยแหละ เป็นตัว RS นะฮะ ปี 17 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000กว่าโลนะครับผมนะ ได้เป็นสีขาวนะ มาพร้อมชุดแต่งโมดูโลเลยนะสำหรับคันนี้นะ ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับรถแบบนี้นะฮะ สายซิ่งนะครับ สายหล่อนะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้นะครับ Civic FC คันนี้น่าเล่นมากๆ น่าใช้นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ป้ายแดงคันนี้บอกเลยเปิดตัวป้ายแดงราคาอยู่ที่1,200,000กว่าบาทนะฮะ1,219,000 บาทโดยประมาณนี้นะ ถ้าราคาคาดเคลื่อนก็ขออภัย แต่คันนี้เราเปิดอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะฮะโหหายไปหลายแสนนะครับ คุ้มคันนี้บอกเลยสวยนะฮะใครที่หาอยู่ก็ติดต่อมาเลยที่เบอร์ 0984465222 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าภายนอกภายในนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับนะFC คันนี้ก็ทะเบียน 7กไก่ชช้าง 3274 นะครับกรุงเทพมหานครนะครับจำทะเบียนไว้แล้วติดต่อผมมานะ นี่ดูเลยด้านหน้าของเขานะครับนะไอ้พวกในส่วนของตัวกระจังหน้ากันชนนะครับเขาจะตกแต่งเนี่ยเป็นสีดำนะเห็นไหมสีดำนะบริเวณกระจังตรงกรอบไฟนะครับเนี่ยฮะอย่างไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED มาให้เลยนะ มีไฟ Daytime Running นะครับผมนะเนี่ยตรงด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะโอ้สวยนะฮะแล้วก็กระจังจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงา black gloss นะครับนะครับคันนี้นะฮะสวยสวยนะครับเนี่ยไฟหน้าแค่ไฟหน้าก็กินขาดแล้วนะครับผมวิ่งไปไหนขับไปไหนกลางคืนเนี่ยรับรองสว่างไสวนะฮะกันชนด้านหน้าเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับตกแต่งตัวบริเวณไฟตัดหมอกคู่ล่างเป็นสีดำนะครับคันนี้สิ่งที่ได้มาแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นชุดแต่งของโมดูโลมานะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้นี่ไฟเลี้ยวจะแปะอยู่ตรงนี้นะ นี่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 ติดคำว่าโมดูโลอยู่นี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับคันนี้จะได้เป็นล้อ part เดิมจากโรงงานเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะฮะได้ยางปี 21 ด้วยนะครับผมเป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะสวยๆนะครับ รายละเอียดตัวล้อนะครับเนี่ยดูเลยนะครับนะซีรีส์ยางจะเป็น 225 R 225 55 นะครับ R17 นะครับยางปี 21 นะนี่ยางปีใหม่ นะครับ แล้วก็สิ่งที่บ้านได้มาก็ คันนี้นะครับ ติดฟิล์มดำรอบคันเลย ภาษีพรบดูแลให้ไปแล้วนะครับผมมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะครับ นะคันนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวสไตล์สปอร์ตนะตัวเขาเรียกว่าตัว body นะมันก็จะแบบโหลดต่ำนิดนึง นะ นี่แบบนี้นะครับสวยนะครับ 739,000 บาทนะครับสำหรับ Honda Civic FC 1.5 S Turbo คันนี้นะครับสวยมากนะมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีขาวนะครับตัวกรอบนะครับและจะมีไฟเลี้ยว LED และที่สำคัญคันนี้ จะมีในส่วนของตัว กล้องมองด้านข้างนะเป็น Honda Lane Watch นั่นเองนะครับมีมาให้ นี่ ลองดูภายในด้านหน้าก่อนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะครับเริ่มจากคอนโซลนะครับคอนโซลฝั่งที่นั่งด้านหน้านะครับคันนี้จะเป็นบุนุ่มมาเป็นสีดำนะแล้วก็จะตัดด้วยลวดลายตรงนี้ นะมันจะมีรายละเอียดของตัว texture ผิวนะครับตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบุนุ่มเหมือนกัน แล้วก็ตัวเก๊ะเก็บของมีคู่มือมาให้ สำเนาเล่มรถมีนะครับ สำเนาเล่มรถมี ดูเลยนะครับ รถปีจด17นะครับเช็คประวัติได้นะครับ นะ แล้วก็รายละเอียดตัวเบาะนะครับ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะเนี่ยฝั่งที่นั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเบาะสีดำนะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะฮะรายละเอียดเบาะดีเบาะเดิมนะครับ นี่ปรับไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ ใช้งานได้เลยแล้วก็จะมีเป็นพรมติดรถมาให้คันนี้นะครับแบบนี้เลย นะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับเสา A นะครับพวกจุดน็อตยึดอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะโครงสร้างเดิมหมด นะ นี่โครงสร้างเดิม นะครับแผงประตูด้านในนะครับตกแต่งด้วยสีดำ แล้วก็มีตกแต่งลวดลายตรงนี้มาให้เหมือนกันนะครับเหมือนบริเวณคอนโซลเลยนะครับรายละเอียดดีนะครับไม่มีริ้วรอย ตัวบานประตูพวกหัวน็อตต่างๆพวกนี้ก็เดิมเช่นกันนะฮะ นะครับ ดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวเสา B นะครับ เสา B นะครับในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะครับเดิมนะครับ หัวน็อตเดิม ตัวแผ่นเพจนะครับติดอยู่ข้างรถตรงนี้นะครับก็เช็คประวัติได้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ข้างหลังนี่ก็ภายในก็ตกแต่งด้วยสีดำ นะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ รายละเอียดตัวเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวโครงสร้าง จุดน็อตยึดบานพับบานประตูอะไรต่างๆนี่ก็เดิมหมดนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับ ตัวล็อกนิรภัยนะครับรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็คือเดิมหัวน็อตเดิมนะครับ เนี่ยดูล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับแม็กก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ทั้ง4เส้นเลย นะครับรายละเอียดนี่ดิสเบรก4ล้อนะครับ ด้านหลังนะครับ รายละเอียดตัวด้านหลัง ท้ายเดิมฝาท้ายเดิม นะครับเพิ่มเติมมาคือในส่วนของตัวชุดแต่งจะมีตัวสปอยเลอร์นะเริ่มจากด้านบนก่อนจะมีสปอยเลอร์แล้วก็จะมีไฟเบรกบริเวณสปอยเลอร์มาให้นะครับ ตัวโคมไฟต่างๆก็เป็น part เดิมติดรถมานะครับ เป็น part ติดรถ นะ นี่เลยนะครับ เป็น part ติดรถมาทั้งสองด้านเลย นะนี่ตัว RS นะครับโลโก้ก็ยังติดอยู่แบบนี้นะด้านท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้2ตัวนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของตำแหน่งไฟทับทิมอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านท้ายมาให้นะเป็นชุดแต่ง นะครับ ทั้งสองด้าน จะมีชุดแต่งมาให้แบบนี้ นะ ในส่วนของกล้องมองหลังคันนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับนี่มีกล้องมาให้1ตัว ด้านท้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะ กว้างมากมีถาดรองมาให้ด้วย นะครับ มีถาดรองมีพรมนะเดี๋ยวผมขอแงะนิดนึง หาที่แงะก่อน นี่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับประแจแม่แรงมีมาให้ นะ แล้วก็ นี่โครงสร้างนะครับสีด้านๆเดิมๆแบบนี้เลย นะ กระจกบานหลังก็มีระบบไล่ฝ้าแล้วก็เป็นกระจก part เดิมจากโรงงานนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับอันนี้เดิม นะ ขอบสันชัดเจนนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับ หัวน็อตนะครับ โครงสร้างรายละเอียดต่างๆ นะ โอเค มาดูด้านขวากันต่อนะครับรายละเอียดตัวรถ เริ่มจากแผงประตูก่อนละกันนะครับ ตัวโครงสร้างประตูนะครับหัวน็อตก็เดิมนะครับ รอยอาร์คนะครับยังเห็นชัดเจนนะครับ แผงประตูสะอาดเรียบร้อยดี จุดน็อตยึดต่างๆนะครับ บานพับบานประตูนะ อันนี้ก็คือเดิมติดรถมา ส่วนตัวเบาะฝั่งนี้ก็รายละเอียดเดิมเช่นกันนะครับ มี ISOFIX ให้ด้วยนะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพโอ้เบาะนิ่มมากเลย เบาะนิ่ม แล้วก็มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วย นะอ๋อถุงลมนิรภัยเนี่ยรอบคันเลยนะครับ ดูเลยนะ นี่ถุงลมนิรภัยนะครับ รอบคัน เพดานนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับสะอาดสะอ้านดี นะ ถุงลมนิรภัยรอบคัน เพดานสะอาดสะอ้านดีเรียบร้อยนะครับ ไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้น่าเล่น นะนี่นะครับ กระจกก็เป็น part เดิมนะครับ กระจก part เดิมติดรถ อันนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ เป็น keyless จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นกุญแจ keyless แล้วก็ตัว dashboard ตรงนี้นะครับ จะควบคุมในส่วนของตัวระบบ central lock นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะ กระจกเปิดปิดเนี่ยตรงนี้เป็น auto คู่หน้านะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบธรรมดาแต่เป็นไฟฟ้าทุกจุด นะ ตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง จุดน็อตยึดต่างๆนะครับโอเค แล้วก็ตัวเบาะหน้าอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับรายละเอียดฝั่งคนขับนะครับ ตัวเบาะนะครับ สวยนะครับ รายละเอียดเดิม แล้วก็นี่ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้นี่จะขึ้นจะลงดันขึ้นดันลง ได้หมด นะ มีปรับพนักพิงหลังให้ด้วยนะครับ นี่นะใช้ได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ ด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำนะครับ คอนโซลนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นแบบ Push Start Engine นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวก้าน ตรงนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับตัวไฟส่องสว่าง แล้วก็จะมีเลนวัดที่ผมบอกไปนะ มุมด้านซ้ายนะครับ เรากดแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู แล้วก็พวงมาลัยคันนี้เป็น multifunction นะครับ หุ้มหนังนะครับ 3 ก้าน นะ มีตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ตัว โหมดความบันเทิงอะไรต่างๆ ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวมาตรวัดแล้วก็เลขไมล์ นะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน ดูเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้แอร์เย็นมาก แอร์เย็นจริง ปิดเลยแล้วกันหนาว นะครับ นี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 97,223 กิโลเมตรนะครับผมนี่เป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาดใหญ่เลย นะ แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับพวงมาลัยคันนี้จะมีในส่วนของตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับมี Paddle Shift นะแล้วก็ตรงกลางนะครับนี่เป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่เลย นี่ทัชสกรีนด้วย นะครับ วิทยุนะครับ เราเลือกแหล่งที่มาได้นะฮะ FM AM นะครับ USB iPod Bluetooth นะครับ พวกเนี่ยเชื่อมต่อ HDMI อะไรได้หมดเลยนะครับอยู่ที่เราจะเลือก Connect นะครับแล้วก็คันนี้มันมีกล้องมองหลังนะฮะกล้องมองหลังก็ ใช้งานได้ปกตินะครับปรับได้3ระดับนะครับมุม wide มุมมองปกติแล้วก็มุมทิวคือมุมตัดกดด้านหลังนะฮะ ใช้งานได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปมันจะมี lane watch นะฮะนี่ ไอ้ด้านซ้ายกระจกเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปอันนี้ผมกดด้านขวาตรงก้านไม้ก้านปัดน้ำฝนเมื่อกี้นะไอ้ก้านไฟด้านขวานะครับ นี่ พอกดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะตัดกลับ นะไว้เวลาแบบเราเปลี่ยนเลนอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้มีมาให้นะครับ สะดวกสบายนะครับ Air Auto นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับเกียร์ CVT ด้วยนะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับ Econ Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มี Auto Brake Hold ตรงนี้นะครับ รายละเอียดคอนโซลก็สวยๆนะครับวางแก้วน้ำได้นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็จะมี เสียบ USB ให้ด้วยตรงนี้นะ มีเสียบ USB อ๋อนะต่อ กระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้คันนี้ นะครับเป็นแบบตัดแสงออโต้แล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับเป็นแสงสีเหลือง รายละเอียดตัว อุปกรณ์มาตรฐานนะครับที่ติดมากับรถก็ใช้งานได้ปกติอันนี้เป็นกล้องเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดสายไว้ก่อนมันเป็นกล้อง สายกล้องนะฮะ นี่ใช้งานได้ปกตินะโอเค เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวเครื่องยนต์นะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับดูที่เครื่องยนต์ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ นี่ดูเลยนะครับ Earth Dream Technology นะครับ BTEC Turbo นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ173 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่220 นิวตันเมตรนะครับ นะอันนี้คือรายละเอียดตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับ จุดแต้มสีต่างๆจากโรงงานยังเห็นได้ชัดเจน นะครับ นี่เลยนะครับรายละเอียดตัว เนี่ยตัวน็อตตัวโช้คนะครับ ตัวคานหน้านะครับ เห็นเป็นแผ่นประกบกันแบบนี้เลย นะเม็ดอาร์คชัดเจน รายละเอียดตามซอกหัวน็อตต่างๆ ไม่มีการไขนะครับ ไม่มีการไข คานหน้าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านหน้านะครับ รายละเอียดสติ๊กเกอร์นะครับ ที่ติดจากโรงงาน จุดแต้มสีให้ดูจุดแต้มสีต่างๆ นะ คานหน้าสีดำนะตรงนี้นะครับผม ดูด้านหน้าซ้ายนะครับ เห็นเป็นแผ่นเหล็กประกบกันแบบนี้เลย นะครับ หัวน็อตอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ เดิมติดรถนะครับ เดิมติดรถมา หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิม นะ แล้วก็ฝากระโปรงก็เดิมอีกเช่นกัน มีแผ่นฉนวนกันความร้อนมาให้นะครับ ตัวบาร์โค้ดนะครับเนี่ยอันนี้ยังเห็นอยู่นะ ยังมีติดมาให้ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับ อันนี้ก็ ติดมาให้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสังเกตนะครับ เบื้องต้นในการดูรถว่า part นั้นเป็น part แท้เดิมโรงงานหรือเปล่า แต่ของเราเนี่ยการันตีเลยนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo นะครับ คันนี้ปี 17 นะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000กว่าโล นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ 0984465222 นะครับ จะ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ ค้าขายอะไรก็ได้ขอให้มีรายได้ออกรถได้หมดโทรเข้ามาปรึกษาผมก่อนนะฮะติดต่อมาเลยนะครับรถคันนี้ยังอยู่นะครับ แต่ไม่นานเดี๋ยวก็ไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะ ผมฝาก FC ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนรีวิว อัปเดตรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือ 2สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ